คลิปนี้เรามาลบข้อความใน Open Chat นะครับ ทีนี้การลบข้อความเราอยู่ 3 สถานะนะครับ ถ้าเราเป็นผู้ดูแลก็คือเป็นเจ้าของนะครับ เราสามารถที่จะลบข้อความของคนอื่นได้นะครับ หรือเราเป็นผู้ดูแลร่วมนะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ ถ้าผู้ดูแลเขาแต่งตั้งให้เราลบนะครับ ถ้าเราเป็นเพียงสมาชิกในกลุ่มนั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะลบของใครได้นะครับ แต่เราลบของตัวเองได้เท่านั้นนะครับ คือมีทั้งเราลบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้อความนั้นเราลงไปยังไม่เกิน 24 ชั่วโมง เราสามารถที่จะยกเลิกข้อความได้ด้วยนะครับ ยกเลิกข้อความก็หมายความว่ายกเลิกทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนจะไม่เห็นนะครับ เราเข้าไปกลุ่ม Open Chat นี้นะครับ แชทที่ผมพูดก็หมายความว่ารวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไฟล์ต่างๆ วิดีโอหรือว่าข้อความนะครับ ก็รวมเป็นแชททั้งหมดนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมเป็นผู้ดูแลร่วมนะครับ ผมไม่ได้เจ้าของแต่เจ้าของเขาโพสต์ แต่เราเป็นผู้ดูแลร่วม เราก็สามารถที่จะลบได้นะครับ หลังจากนั้นเห็นไหมครับ ไม่มียกเลิกข้อความนะครับ เราสามารถที่จะลบได้ แล้วเรามากดลบตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเขาจะถามอีกว่าเราจะลบออกจากทุกคนเลยหรือไม่ หรือว่าเราจะลบออกเฉพาะเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าลบออกจากทุกคนก็หมายความว่าคนที่โพสต์ด้วยก็จะไม่เห็นด้วยนะครับ แม้เขาเป็นเจ้าของนะครับ เราเป็นเพียงผู้ดูแลร่วมเราก็สามารถลบได้นะครับ แล้วก็กดลบอีกทีหนึ่งภาพนั้นก็จะออกจากของทุกคนเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราเป็นเพียงสมาชิกนะเราไม่สามารถที่ไปลบของคนอื่นได้ เหมือนผู้ดูแลหรือผู้ดูแลร่วมนะครับ คลิปนี้เป็นการลบแชทใน Open Chat นะครับ ซึ่งเรามีอยู่ 3 ฐานะด้วยกันนะครับ ก็คือผู้ดูแล ผู้ดูแลร่วม และสมาชิกนะครับ สิทธิ์ต่างกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ